มาฮอดแล้วบ้านห่างคอนบอนเขาจะไปเบึงปาาคาใช่ปะที่ปัน้นรถที่มาประมาณ3กิโลึ่งมาฮอดนี่แหละที่ว่าจะต้องได้ขี้เหงอไปอีกจ้างเหงอลงไปใช้เวลาประมาณสัโมงหนึ่งวะตามกเจาว่าเขาจะขี้เหงอลงไปไปเบึงป่า เออเด้หัวหนึ่งเออบอไปแล้วจริงอ่ะนั่นกันได้เขาลงไปเบิ่งป่าก่อนไปเบิ่งตัวนั่นก่อนเดฟป่านะฮอดเลยเดฟป่าเด้่ายหูอยู่นี่แหละกันแล้วตตถ่ายหูนี่แหละกับกัปเต้ฟังมันเป็นซีพันดอนเป็นดอนเด้เป็นทองเป็นทองเป็นดอนกับซีเมนต์ดอนแดงดอนสร้างดอนนั่นดอนนี่อย่างละลายยางดูดดอนขี้นแต่บพี่ดอนเลยนี่จบ คำพูดเดี๋ยวมาเบ่งแน่ตอนนี้เขากำลังสิลงไปเบ่งป่าคาเนาะรือว่าป่าโลมาน้ำเจืดอยู่บ้านห่างคอนดอนคอนว่าเขาจะขี่เหงือเลาะเบ่งประมาณสักโมงหนึ่งคือว่ามักเหื้อเพิ่นเช้าเป็นล้ำเลยล้ำหนึ่งเก้าสิบพัน เนาะเพิ่นจะบ่ได้ไล่ตามบแบบเป็นบุคคลบุกหยังบอ่อยเว่าเฮาติดเศาเฮงานเป็นล้มเงี้ยส่วนตัวฉันเนี่ยเสียดายแต่เพิ่นบ่มีเสื้อสุซีบไว้อยู่งงานเนาะว่าเห็นเงานลำอื่นก็จะมีเสื้อสุซีบสีแดงที่อยู่อตอนนี้สองโมงอาจจะใส่ ออกเดือแล้วเบ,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 บิ้งเบินีเบิไหมครับตรงนีทังทีเน้นมาเบิ้งนี่เนะตรงนั้นเขาด่นขึ้น ปราคาจงมาปลาคาจงมาร่างเดียเอ้ยปลาขาจงมาและใส่เลยกันแล้วไอ้น่ะเสียดายเด้เห็นบ่เห็นบ่เห็นว่าโอ้หั่นมันใส่เห็นหลายแสดงว่าโอเคเห็นแต่บ่หลายอยากให้คนได้เห็นบอเด็กน้อยเด็กน้อยและยังว่าเห็นขดใส่อยากใส่ ข้เท่าท่าเนื้นนนอเขาขึ้นแล้วก็เป็นเป็นยิมของเขาปีลเนะเห็นเลยเอิ้นกันในเด้ออยากเห็นนำ้ำไปกทาบึงป่าแม่อันนี้วันบรรยากาศนะว่าแต่ละลำเดี๋ยว,วามาบึงป่าถ่ายวิดีโออะไรเน่ยจะมาจอดเทียบ หรือเพลิงป่ามันก็จะมาเป็นครอบครัวเลยเจ็ดแปดคนเป็นลำหนึ่งเสี่ยมันยังคืองหายใจเดื่อขึ้นอยู่ไปขึ้นไกลเหรอเนี่ยมาเห็นตอนตอนเศร้าตอนบ่ายบนช่วงใดมันขึ้นมาลายสุดนี่เนาะไม่หรอกตอนเศร้ากับตอนแรงแสดงว่าเขาพึ่งถึงยามตัวนี้เขามาตอนแรงเขามาตอนแรงตอนอย่างเดียว ีเห็นหลังมันเห็นหลังมันเห็นหลังมันไกลๆสองตัวพากันโหอยู่ะตะมวนเาไปแล้วไปแล้วเป็นตะมวนพากันโหพอดีอ้ก็เห็นหลังมันหนึองเห็นหลังมันแต่ซั่งน้าหลังมันนะไอ้คุดยาเออมันเป็นหลังลำลำนั้น เสียงมักบีดขึ้นเป่าๆมันขึ้นมาคือผ่านลมมาแบบก่อเสดงกันเป่าขึ้นมาีนา้าาามันคือผ่านลมมาเลยครับหรือว่านางแมวเอ้ยขอฝากขอโผล่น่ะนะผ่านลมมาผ่านลมมาขึ้นมาได้เออขึ้นมาหน้าจ้าแล้วก็ไล่ไปเลยกัไล่ไปไล่ไปกันทีแต่เมื่อกี้เขายังไข่เขาเนี่เห็นมันหน่อยนึ่งแต่ว่ามันอยู่ไก่ทีสิมันมันการเพิ่มอย่างเงี้ยนะมัน่าจจะมาขึ้นใกล้ลำเขาเนาะ เขาสิได้โหยกบังกว่าสิบาท่นมได้ไปพูดดีกว่าเขาน้ำข้าไปวะเาน้ำข้าไปวะโหน้ำปลาข้าอะไรนี่าะจะกระลิปเลทลิปนี้ล้าปลาข้ามัายบ่ได้หลาย สูสีเป็นสามตัวเขาถือไม้กระดิ่งนะเออนบ้านมันครับปุ่นี้ก็ต้องที่มาบนเปิดเบิ้งเขาเปินทางม นักัะเออเด็วเโอ้ยสูมสองตัวฮุ้นะโอ้ยคัผู้ดีไทยพี่โอ้เนี่ยเดซายกำลังเผา้เากัุบนนิงออกผู้ดีทยพี่โอได้เลยหนึ่งหลังโอ้ยเจ้าบ่เลยบอกบอกคนว่าสาตั้งวีโอไทยต้องตั้งใจดีๆีมันขึ้นแถวนี้แหละแอวบัมันต้องอยู่แถวนี้แหละโอมันมันมันไปทกาตั้งแจทายแต่ว่ามันไก่พื่อเลยต้องได้ซูมซูมกับ่เ็นคัคนไหนนี่นแถวนี้กินแถวนี้แถวนี้กินแถวนี้นแ้า ย้อนแสงบางทีทายอาจจะบบนั้นป็นแดงมันขึ้นมาทางย้อนแสงแมนแมนบนบน,บนมันขึ้นนั้นคือคือนะบอลกลางๆเดลียวที่นี่ใครจะได้เห็นยังมาเห็นสองเทือกเห็นต้นหลังแต่เด็กว่าเขาโชคดีอะลงมาแล้วก็เห็นเลยบ๊ทได้น,น,งา,น,า,นางท่าตูยนีน้เห็นสองเทือกแต่ว่าอยากเห็นแบบใกล้ๆนนหนึ่งอะเมื่อกี้มันไกลอะนะอาาโอ้ยสิท,ยทายทันพูดเลยมิเตท,ทายบีย๋โอไปเบิ้งคััน คำสั้นกันเเห็นอะไรกันแล้วมันว่าจากไทยมิตร่ายวิวแล้วไปแคปเอาท่านเ่ยท่านเหนื่อยแล้วมาแบดมาตอนเขาหือเลยไทยวโอแล้วไปแคปเอาบรรยากาศเหนไ่อหลายลํำกำลังยืนกำลังตังวังจอมาจะนปาคาปลากคาเวลาเห็นแล้วก็จะพากันหูขึ้นเนาดีขึ้แสดงถึงความดีใจได้ยินเสียงผู้ม่วนขึ้นมาเองแล้ว่บอ รุ่นป่านห่วยออกเนาะมาเด้อปากคาเด้อคอยทาเจ้าดูพี่เด้อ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 เห็นปะเข้าเลยยื่เลยเนาะเฮ้ยอ้ไก่สนหึงอเลยไก่สนฮึงค้างนาะสรนั้นายได้เลยแบบนั้นว่าจะเหน่งหลายได้คำพูดในรอ่ๆนรอ่ขายได้รั่ว อยากได้แบบสั้นเดิแน่ไปขอห่มน้องเข่าบอกขึ้นไปเงาขึ้นไปเงาให้ขอห่มแน่เสียไม่แน่นั้นนี่มาเอ้ยใหญมาก่กันเ่ืเอ้ยไปขึ้นอยู่ไก่กลุ่มข้นงหลังลำนั้นเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันนะฮะมันยุกไก่เขาเห็นแต่ไก่ตัวบอกไงเขาเขาเขาเห็นยุกไก่เดือยเฮือลำนั้นไหลได้ไงนนี่ปอมป้อมมาป้อมป้อมเห็นเห็นตะหลังมันแต่บ้านเห็นจั๊กจั่เห็นเห็นจั๊กจั่ไก่ห้องเนี่ยตีเบื้องหน้ามันเป็นใหญ่ บดดาเหือน้ำปลาคาเขาล้ำน้เมื่องแล้วะบอเด็เขาน้ำาุดล้ำล้ำตัวเทนใกล้ๆเขาน้ำาไปน้บอลเหบอเขายืนใส่เสื้อซูซีบดื่นน้ำป่ากิงกระโดดเดกๆขึ้นเลยนี่ไกลๆนี่นี่หายใจเมือกี้นี่ดิบอเดี๋ยวนี้เาีออนี่มันกลาๆมันหายใจดิเห็นหน้ามันนอ่เออเอนเอนเลอเอๆเออเอนเออเออเออเอกเเออเออเออเเอ ตายบนถนนเห็นแล้วแล้วตายวิวแล้วไอ้ยังมาแล้วมันขึ้นอยู่นี้เมื่อกี้เห็นมันขึ้นนะขึ้นหายใจได้ได้ไม่ดอสองตัวไอ้ยังมาแล้วมันดีดีไกล้เลยใกล้เลยเออดีดดดดด้ดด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 ดยดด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 ด้ดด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 ้วดดดล้วดดนนีอดดดเด พอเพิ่งเจอดำก็ดีแล้วมันขึ้นอีกแหละแต่ไหนมันขึ้นมาหายใจแถวนี้อีกหายเขาเลยเออเดี๋ยวมันขึ้นมาหายใจแถวนี้แหละมันก็ไม่ได้ขึ้นอีกนะป๋อปันไดนี้เออใกล้ๆเลยใหญ่ใหญ่ดำๆแบบนั้นเนาะแต่ว่ามันย้อนแสงได้เนี่ยปอเขาเห็ุสองทอยเห็ุสองทำเท่าไหร่ใกล้เขากี่นิดเออแนนเออแต่ว่ามันเสียดายแดดมันส่องแสงมันย้อนแสงออยยูู่่คุ้ม เี่ไดเป็นทายใจวิดีโอแบบเป็นสอดเบาๆวิวิหนึ่งพวมไอบหัวมันทีขึ้นทังใด๋ยวผู้ดีจะพไ้เดลำนันเห็นลำนั้นเห็นอะไรอีกอะไร้ลำนั้นเสียงมันปึ๊บโอ้อขพุดบมแล้วจิงโซกันงามมนแล้วจิงโซกันได้เราจอตเออเออลาีตัดตัวป่าขึ้นดูคลำนั้นตัวมกินมาเขาตัวใหญ่ได้ทานกินเย เอากระไก่บนอ้อมเมื่อกี้นี่ลำ้นี้กระลำ้นี่กัะไก่เห็นเหนดีกันเห็นดีกันอ้อมอย่างนี้ขึ้นมาซ้าสิเมืออะไรได้ครายนี่ต้องขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ต่ต้นถึงจบฝากติดตามคลิปต่อไปและอย่าลืมกด subscribe กด comment กดแชร์กดไลค์่ะเป็นกำลังใจให้คอยในด้กขอบใจ